วันนี้พี่ปุณน้องปัดจะพาทุกท่านครับ ไปร่วมงานนมัสการพระธาตุพนมนะครับ ประจำปี 2566 วันนี้ตรงกับวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ครับ ซึ่งในช่วงนี้ของทุกปีครอบครัวเรานะครับ ก็จะมาไหว้องค์พระธาตุพนมนะครับ เพื่อขอพรเนื่องจากพี่ปุณนะครับ เป็นลูกที่เกิดจากการขอองค์พระธาตุนะครับ เป็นลูกพระธาตุพนม ดังนั้นทุกปีเราจึงพาพี่ปุณนะครับ มากราบขอพรองค์พระธาตุพนมให้ไปอยู่เย็นเป็นสุขครับ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่ปุณมาทำอะไรคะลูก
จะ ไปท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวที่ไหน
วัด พระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนมเหรอ
กราบพระสิกราบพระก่อนพนมมือ
แม่
เอาพนมมือไหว้พระก่อนพนมมือ
This many tourists to come to temple.
เออ
พวกนักเดินทางมา วัดธาตุพนม
มากราบไหว้ บูชา
อ่ะเดินไปลูกไป
ขอพร
วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ แต่ด้วยแรงศรัทธานะครับของพี่น้องทั้งชาวไทย และพี่น้องชาวลาวนะครับ ก็หลั่งไหลกันมานมัสการองค์พระธาตุพนมกัน อย่างล้นหลามนะครับ ซึ่งปีนี้เองก็ถือว่าเป็นปีที่คึกคักมากที่สุดนะครับ ในรอบหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา เราก็จะพบว่ามีข้าวของนะครับ ขายกัน ทั้งสองข้างทางที่ระหว่างเราเดินเข้านมัสการองค์พระธาตุนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีการจัดบูธนิทรรศการต่างๆ ของหน่วยงานราชการโรงเรียนนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับองค์พระธาตุพนมนะครับ โดยวันนี้เองนะครับในตอนเย็นนะครับ เนื่องจากเป็นวันขึ้น 15 ค่ำก็จะมีพิธีเวียนเทียนด้วยนะครับ ซึ่งคาดว่าตอนเย็นคนน่าจะเยอะมากกว่านี้นะครับ หลายๆปีนี้นะครับ เราพยายามไม่เดินทางมาไหว้พระธาตุพนมในช่วงกลางคืนนะครับ เนื่องจากว่า ช่วงกลางคืนคนจะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ มาช่วงกลางวันกันนะครับ แต่วันนี้ก็ถือว่าคนเยอะมากครับ วันนี้ถือโอกาสดีครับ พาพี่น้องทุกท่าน มาเยี่ยมชมงานพระธาตุพนม แล้วก็ไปกราบขอพรพระธาตุพนมด้วยกันครับ
ขอเงินลาภยาจากธนาคารเพ่งเพ่งมาพาหาหาลือลือร่ำรวยร่ำรวยที่ดินเป็นที่ตั้งของทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยนะครับสาธุ
คนดูอะไรคุณยายทำอะไรอ่ะ
ก็
ฮะ คุณยายทำอะไรลูก
100 บาท คุณครอบครัวประสงค์พร้อมครอบครัว 100 บาท
ตำหูทอผ้า
คุณแม่ปริศนาจากดีพร้อมครอบครัวจากเอกสวรรค์
ดู
100 บาทคุณหยอดท้อใจ
สวยมากเลยนี่ลายยัน ผ้าเบียง
พร้อมครอบครัว 100 บาทคุณบัวทองไปทองจากประสงค์นครสวรรค์อีก100 บาทขออนุโมทนาบุญในครอบครัวคุณส่งโชคดีเรือวังแก้วมีพร้อมครอบครัว100 บาท ขออนุโมทนาบุญในครอบครัวคุณพ่อครอบครัวคุณรถตะวันฉายสองแดง
ปวดหัวนั่นนะ
ครอบครัว100 บาทขออนุโมทนาบุญในครอบครัวคุณถนอม
ปวดหัวนั่นนะเคาะหัว
โรโซอาวิทตะวันฉายสรินนันทาวิทย์พระพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญเจพระหัว 1,000 บาทเรื่องเด้อ กระดาษมาปัจจัยอย่าลงตู้เรื่อง
ดอกไม้จะเป็นของวัดนะคะเชิญหยิบได้เลยค่ะ
มาเลยพี่น้องเด้อ
อย่าลงตู้เลยนะคะ
เชิญให้ทุกท่านนะแม่เด้อ
ตามกำลังศรัทธาของพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ไม่เอาไปหยิบเอา
พ่อแม่พี่น้องท่านใด มีความประสงค์อยากจะไหว้พระธาตุพนม
ยืนรอตรงนี้
สำหรับท่านที่มาไหว้พระธาตุพนมนะครับ แนะนำให้เข้ามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนที่เป็นของวัดนะครับ เพราะว่าโดยภายนอกเองนะครับ ก็จะมีกลุ่มคนนะครับที่เร่ขายดอกไม้ให้กับเรานะครับ ซึ่งไม่แนะนำให้ซื้อนะครับ เนื่องจากว่า เงินก็จะไม่ได้เข้าวัดโดยตรงนะครับ บรรยากาศณตอนนี้เองนะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะครับ ผู้คนก็ยังหลั่งไหลกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
100 บาทสาธุสาธุ
เห็นได้จาก ทางภายนอกเองนะครับ ทางภายใน ตัววัดเองนะครับ ผู้คนเยอะมากครับวันนี้ เมื่อได้ดอกไม้แล้วเราก็จะเข้าไปไหว้กันเลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตัวน้องปัดไม่ค่อยสบายนะครับ ก็จะใช้เวลาไหว้กันเสร็จก็จะเดินทางกลับกันเลยครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ
พร้อมทั้งถังแดงเสียแดงดอกคูณเนาะเสียเรือพ่อหมาย100 บาทสาธุ ครอบครัวคุณพระคำประคุณแม่สมหมายน้อยลูกชาวจาก101 200 บาทแล้วแต่น้องเอกพร้อมครอบครัวสวรรค์เขต100 บาทครอบครัวของคุณ ทิติมา รัตรองแต้ คุณนักจรรัตรองแต้จาก ครูเรา200 บาท คุณแม่เพชรแข 100 บาท
อันนี้ลูกเอาดอกไม้อะค่ะ คุณแม่ครับ เอาน้องปัดดอกไม้ครับลูก
สามร้อย
ปัดหน้าสวยๆปัด
100 บาท ความ
ปัดพนมมือ น้องปุณพนมมือพี่ปุณอยู่ไหน พี่ปุณพนมมือหน่อยหน้าแดงหมดแล้ว ร้อนมากคนเยอะ ปัดอธิษฐานหน่อย เอาดอกไม้ ไปไหว้มั้ย
ไหว้เสร็จแล้วดอกไม้ไปวางลูกเอาไปวางแล้ว <coughs> ปัดสาธุด้วย ปัดสาธุด้วย เอากราบ ระวังหัวระวังหัว ลุกแล้วลูกไป เฮ้ยร้อนไหม
โอ้ยฉัน เหงื่อแตก
ฉันเหงื่อแตกเลย ไปดูที่คุณตาที่พี่ปุณเคยมาขอพี่ปุณยังอยู่ไหม ในการมาไหว้พระธาตุพนมนะครับสองสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ หนึ่งก็คือเราต้องได้ไหว้พระธาตุพนมนะครับ สองก็คือเราต้องมาซื้อมันเผาครับหรือมันแก้วกลับไปทานกันนะครับ ซึ่งมันแก้วหรือมันเผาธาตุพนมถือว่าเป็นของฝากที่ขึ้นชื่อนะครับ แต่ว่าในช่วงการมาในช่วงนี้นะครับ ก็อาจจะต้อง จอดรถไกลนิดนึงนะครับ เนื่องจากผู้คนมาเยอะนะครับ ก็อาจจะใช้เวลาเดินทางในการ จากที่จอดรถมายังพระธาตุพนมก็ไกลนิดนึงนะครับ
มันเผาจะบาทครับ
10 บาทจ้ะอันนั้นก็จะห้อง
เอาแม่เลือกเอาหน่อยถุง มาธาตุพนมต้องมาซื้อมันเผา
มัด150มัดใหญ่
มันน้อย50ป่ะครับ
อันนี้200จ้ะ
200
โอ้ยร้อนหน้าแดงหมดแล้ว หัวเปียกเลย
2 วันนี้ร้อนจะปกติหนาวสัก
ครับ ไม่เอา
มัดเล็กหรือบอก
มัดเล็กถุงนะ
เอาสองมัดเหรอ
เอาถอยให้น้าโอมัดนึง เราจะดูรถ ได้แล้วมันเผา
รถมาแล้วรอรถ
แล้วพรุ่งนี้ห้องนี้ดี
ไม่มีห้อนที่ลึกดีเลย
ไอ้คนขายน้ำขายในไม่ได้ค่าเช่าที่
ปันกัน
ปันไอ้คนขายน้ำขายในไม่ได้ค่าเช่าที่
ขายผ้าห่มก็มีขายดีเลย
ผมก็ขาย
ผมขายไม่ได้ดอกมือนี่
เบิ้ลแล้วก็ขายเบิ้ลแต่มือ
ถ้าท่านไม่ซื้อมันเผาจากในงานนะครับ ท่านก็สามารถซื้อได้นะครับ มีจำหน่ายอยู่ทั้งสองข้างทางนะครับ ทั้งขาเข้าขาออกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปครับ และฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ปุณน้องปัด Family ด้วยนะครับ